สวัสดีครับ ผมอาจารย์จินดา อาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์ วันนี้จะมาสอนวิชาเครื่องยนต์ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ มาติดตามรับชมพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเครื่องยนต์ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ นะวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการศึกษากันในเรื่องของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนที่ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่สำหรับเรื่องแรกที่เราจะศึกษานั่นคือเรื่องของวงจรสตาร์ทนะครับ ซึ่งตอนนี้วงจรสตาร์ทเนี่ยถูกแปะไว้ในเนื้อหาของเราในสัปดาห์ที่หนึ่งแล้วนะครับ วงจรสตาร์ทของเรานะครับจะเป็นของรถยี่ห้อนะครับ Toyota Corolla Altis นะซึ่งนะครับเราจะใช้ในการปฏิบัติด้วย แต่นะครับในวันนี้เราจะมาทำการเรียนทฤษฎีกันก่อน ว่านะครับ ในการที่วงจรสตาร์ทของรถยนต์ Toyota นะครับ Altis เนี่ย จะสามารถหมุนตัวของมอเตอร์สตาร์ทได้จะต้องมีการทำงานของวงจรอย่างไร อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับในวงจรนี้นะครับเราจะเห็นด้านบนเขียนว่า Start and Ignition นะครับ Start and Ignition นั่นก็คือตัวนี้นะครับ วงจรสตาร์ทและสวิตช์กุญแจ นะ ระบบจุดระเบิดของรถยนต์แก๊สโซลีนนะครับ หัวใจสำคัญของวงจรสตาร์ทนั่นก็คือ จะต้องทำให้มอเตอร์สตาร์ทเกิดการหมุนให้ได้ นะ อันดับแรกมาดูจากวงจรนะครับเราจะเห็นว่ามอเตอร์สตาร์ทเนี่ยคืออุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่อาจารย์ทำการวงกลมไว้ นะมอเตอร์สตาร์ทนะครับคือตัวที่เราจะต้องทำให้มันเกิดการทำงานที่สมบูรณ์ให้ได้ จะเกิดการทำงานได้อย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่วงจรกันเลย ลำดับแรกนะครับ แบตเตอรี่ นะ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับจะจ่ายไฟมายัง สายหลัก ที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับหรือว่าขั้วแบตนะ วี เอ ที ที ของมอเตอร์สตาร์ท นะเป็นไฟที่เราแช่เอาไว้นะครับสำหรับที่จะหมุนตัวของมอเตอร์สตาร์ทให้เกิดการทำงานที่สมบูรณ์ หลังจากนั้นนะครับตัวมอเตอร์สตาร์ทเองจะยังไม่สามารถทำการหมุนได้ นะจะทำการหมุนได้เมื่อไหร่ทำการหมุนได้ต่อเมื่อมีสัญญาณ มาจากขั้ว เอส ที นะครับ ของมอเตอร์สตาร์ท เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสัญญาณจะมาจากขั้วไอจะมายังขั้วมอเตอร์สตาร์ทได้อย่างไรนะครับ ลำดับแรกนะไฟที่แช่อยู่ที่มอเตอร์สตาร์ทแล้วนะครับตรงนี้เป็นไฟแช่ตรงสิบสองโวลต์หลังจากนั้นไฟจากแบตเตอรี่นะครับจะวิ่งเข้ามายังฟิวส์เมน นะฟิวส์เมนนะครับจะทำการป้องกันการเสียหายของอุปกรณ์เป็นตัวหลัก หลังจากนั้นนะครับ ไฟจะวิ่งผ่านฟิวส์ main นะครับมายังฟิวส์ เอ เอ็ม สอง ขนาด สามสิบ แอมป์ ซึ่งฟิวส์ เอ เอ็ม สอง นะครับจะเป็นฟิวส์ที่ป้องกันการช็อตของตัวสวิตช์กุญแจ ไล่ขึ้นมาด้านบนนะครับเราจะเห็นได้ว่า ไฟจากตัวของฟิวส์ เอ เอ็ม สอง นะครับจะถูกจ่ายต่อมายังตัวของ Ignition Switch หรือว่าสวิตช์จุดระเบิดของเรา ที่ขั้ว เอ เอ็ม สอง เช่นเดียวกัน นะ ถ้าหากเมื่อไหร่เราทำการบิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับหน้าสัมผัสของ เอ เอ็ม สอง จะวิ่งต่อมายังขั้ว เอส ที นะครับ ขั้ว เอส ที ของสวิตช์กุญแจนะครับก็คือย่อมาจากคำว่าสตาร์ท ไฟจากขั้ว เอส ที นะครับจะวิ่งต่อลงมา และส่งต่อมายังตัวของ รีเลย์สตาร์ทนะครับ นะเขียนอยู่ข้างๆ Start Relay นะครับ เอส ที เมื่อไฟจากสวิตช์กุญแจนะครับเข้ามายังตัวของรีเลย์สตาร์ทแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ไฟจะถูกจ่ายมายังที่ขั้วของรีเลย์ทั้งขั้ว สามสิบ และขั้ว แปดสิบห้า นะครับ แต่ที่ขั้ว สามสิบ นะชุดหน้าสัมผัสตรงนี้จะยังไม่สามารถต่อการทำงานได้ จะต่อการทำงานได้เมื่อไหร่นะครับ หน้าสัมผัสของรีเลย์จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อจะต้องมีไฟวิ่งเข้ามายังขดลวด หลังจากนั้นนะครับขดลวดของเราก็จะต้องสามารถมาลงกาวได้ นะ ซึ่งตัวของ เอ่อ กราวเนี่ยนะครับเมื่อวิ่งลงมาแล้ว เราจะเห็นได้ว่า สายกาวเนี่ยนะครับจะถูกวิ่งค่อมมายังอุปกรณ์อีกหนึ่งตัว นะด้านนี้นะครับ ตรงนี้คือตัวอะไรนะครับตรงนี้คือ สวิตช์สตาร์ทหรือว่าตำแหน่งเกียร์นะครับถ้าหากว่ารถของเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P หรือหรือเกียร์ N นะหน้าสัมผัสของสวิตช์ตัวนี้จะไม่ทำงาน เมื่อไม่ทำงานนะครับกราวก็จะไม่สามารถลงกาวได้ นะเพราะฉะนั้นนะครับในรถยนต์ของ Toyota Altis ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ตำแหน่งเกียร์ P หรือเกียร์ N กราวเส้นเนี่ยครับ เส้นนี้นะ จะไม่สามารถมาทำการ ลงกาวที่ตัวถังได้ นะครับนี่จะต้องมาลงกาวตรงนี้ แต่ถ้าหากมาลงกาวไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือรีเลย์สตาร์ทจะไม่ทำงานนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะนี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์หลักตัวหนึ่งของวงจรสตาร์ท แต่ถ้าหากเมื่อไหร่นะครับที่เราใส่เกียร์ N หรือเกียร์ P ไฟจากตัวของขั้ว B นะจะสามารถผ่านมายังขั้ว L ได้ หลังจากนั้นนะครับจะเกิดการลงกาวเมื่อเกิดการลงกาวแล้วเกิดอะไรขึ้น หน้าสัมผัสของรีเลย์สตาร์ทตรงนี้ครับจะเกิดการเชื่อมต่อไฟ เมื่อเชื่อมต่อไฟนะครับ ไฟที่มาจากขั้ว เอส ที สวิตช์กุญแจจะวิ่งผ่านลงมาและมายังตัวของมอเตอร์สตาร์ทขั้ว เอส ที ด้านล่างได้ และเมื่อมอเตอร์สตาร์ทลงกาวจะทำให้นะครับตัวมอเตอร์สตาร์ทเกิดการหมุนขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือวงจรสตาร์ทของรถยนต์ Toyota Altis นะซึ่งนะครับ สรุปเรามีอุปกรณ์หลักๆนะครับกี่ตัว นะมาดูพร้อมกัน อุปกรณ์นะครับที่เป็นอุปกรณ์หลักของวงจรสตาร์ทนะได้แก่อะไรบ้าง หนึ่งนะครับแบตเตอรี่ครับอุปกรณ์สำคัญนะถ้าแบตเตอรี่ไม่มีหรือว่าไม่มีไฟนะครับก็ไม่สามารถจ่ายไฟไปยังอุปกรณ์อื่นๆได้ สองนะครับ ฟิวส์ เอ เอ็ม สอง ของเราขนาด สามสิบ แอมป์ นะซึ่งถ้าหากเมื่อไหร่ฟิวส์ตัวนี้เสียหายนะครับหรือแม้กระทั่งฟิวส์เมนเองนะครับเสียหายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไฟจะไม่สามารถผ่านไปได้ เราก็จะต้องมีการตรวจสอบการทำงานด้วยการใช้มัลติมิเตอร์จับนะครับ หลังจากนั้นถ้าหากว่าไฟนะครับวิ่งผ่านตัว เอ เอ็ม สอง ขึ้นมาได้แล้วไฟจะมายังอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ ignition switch นะครับหรือว่าสวิตช์กุญแจ เมื่อไฟผ่านสวิตช์กุญแจได้นะครับหน้าสัมผัสการทำงานของกุญแจปกติ ไฟจะวิ่งต่อมายังตัวของรีเลย์สตาร์ทนะครับ แต่รีเลย์สตาร์ทของเราจะยังไม่สามารถทำงานได้ ถ้าหากว่า สวิตช์ สตาร์ท ของตำแหน่งเกียร์นะครับไม่ต่อการทำงานให้ นะเพราะฉะนั้นนะครับอุปกรณ์หลักๆที่เกี่ยวข้องของระบบสตาร์ทได้แก่หนึ่งแบตเตอรี่สองฟิวส์เมนสามฟิวส์ เอ เอ็ม สอง ขนาด สามสิบ แอมป์ สี่สวิตช์กุญแจหรือสวิตช์จุดระเบิดห้ารีเลย์สตาร์ทและหกนะครับสวิตช์ตำแหน่งเกียร์ เพราะฉะนั้นถ้าหากเมื่อไหร่วงจรสตาร์ทไม่สามารถทำงานได้เราจะต้องมาตรวจสอบการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ และตัวหัวใจสำคัญพระเอกของเรานะครับคือตัว มอเตอร์สตาร์ท นะถ้าหากว่านะครับวงจรสตาร์ทของเราเนี่ยทำงานผิดปกติบิดกุญแจแล้วนะครับมอเตอร์สตาร์ทไม่หมุน เราก็จะต้องมาทำการตรวจสอบนะครับตัวของ อุปกรณ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับระบบสตาร์ททั้งหมดตรงนี้ด้วย และนี่นะครับคือวงจรสตาร์ทและอุปกรณ์หลักๆที่เกี่ยวข้อง ครับ
ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ